ยาอะฮลันวะซะฮลันยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิด Do คิดแล้วต้องทำคิดแล้วทำเลย คนเรามักจะคิดว่าเวลาเราได้รับสิ่งดีๆอะไรต่างๆในชีวิตเราก็จะคิดว่านี่เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์อัลลอฮ์กำลังยกย่องเราอยู่อัลลอฮ์กำลังให้เกียรติเราอัลลอฮ์ก็เลยให้ริสกีให้กับเรามอบสิ่งดีๆให้กับเราและในทางกลับกันเมื่อเราได้รับสิ่งที่ไม่ดีเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตเราก็จะคิดว่านี่เป็นบททดสอบมาจากอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์จะทดสอบความศรัทธาของเราว่าเราจะอดทนและต่อสู้กับปัญหานั่นหรือไม่มองดูเผินๆอาจจะคิดว่ามันไม่มีอะไรก็มันถูกแล้วนี่เมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีๆเราก็ต้องคิดว่านี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์มอบให้กับเราและเช่นกันเมื่อเราเจอกับอุปสรรคเราก็ต้องคิดว่านี่คือบททดสอบของอัลลอฮ์มองเผินๆมันไม่มีอะไรเลยแต่ในความเป็นจริงก็คือทั้งความดีและความชั่วสิ่งที่ดีๆและก็อุปสรรคที่เราเจอทั้งสองถือว่าเป็นบททดสอบของอัลลอฮ์ทั้งนั้นคนรวยก็ถูกทดสอบเหมือนกับคนจนที่ถูกทดสอบเหมือนกันแต่เนื่องจากสถานะที่ไม่เหมือนกันอัลลอฮ์ก็จะทดสอบในรูปแบบที่ต่างกันแต่ที่จะสื่อก็คือทั้งสองคนกำลังถูกทดสอบอยู่ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าพระเจ้าได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าวะนะบลูกุมบิชชัรวัลค็อยริฟิตนะห์ และเราจะทดสอบเจ้าด้วยความดีและความชั่ว คนจนเขาก็จะถูกทดสอบด้วยการไม่มีเงินและอัลลอฮ์ก็จะดูเขาว่าเขานั้นจะอดทนหรือไม่เขาจะหาริสกีหาปัจจัยยังชีพเพิ่มเติมด้วยแนวทางที่ฮาลาลหรือไม่หรือว่าเขาจะไปปล้นคนอื่นหรือว่าหาเงินในทางที่ไม่สุจริตนี่เป็นบททดสอบของเขา เขาจะไปถึงสถานะที่เรียกว่าการยอมรับในสิ่งที่มีได้หรือไม่นี่คือบททดสอบของเขาส่วนคนรวยก็ถูกทดสอบเขาจะขอบคุณในริสกีที่พระเจ้าประทานให้หรือไม่เขาจะปฏิบัติตนที่ดีกับผู้คนหรือไม่ด้วยเงินที่เขามีเขาจะโลภมากหรือว่าเขาจะรู้สึกเพียงพอแล้วเขาจะอ่อนน้อมถ่อมตนหรือไม่หรือว่าเขาคิดว่าเขาเป็นใหญ่เพราะว่าเขามีเงินเยอะนี่คือบททดสอบของคนรวย และบางครั้งบททดสอบของคนรวยก็ยากกว่าบททดสอบของคนจนเพราะอะไรเพราะว่าคนรวยสามารถทำอะไรได้มากกว่าคนจนเขามีเงินเขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจของเขา และเขาสามารถละเมิดในสิ่งที่ศาสนาห้ามง่ายกว่าคนจนเพราะว่าเขามีเงินเขาสามารถทำอะไรก็ได้เขาสามารถไปเที่ยวผู้หญิงเขาสามารถไปซื้อเหล้าเขาสามารถที่จะไปเล่นการพนัน ซึ่งต่างจากคนจนซึ่งเขาไม่มีกำลังเพียงพอที่จะไปทำสิ่งเหล่านั้นทำให้เขารอดพ้นจากบททดสอบเหล่านั้นและเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆไม่จำกัดว่าบททดสอบจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเท่านั้นการที่เราสุขภาพดีกับคนป่วยเราก็มีบททดสอบเช่นเดียวกันคนป่วยเขาก็จะถูกทดสอบว่าเขาจะอดทนหรือไม่ส่วนคนที่สุขภาพดีก็จะถูกทดสอบว่าในเมื่อเจ้าได้รับสุขภาพที่ดีแล้วเจ้าจะเอาสุขภาพที่ดีไปทำอะไรเจ้าจะเอาไปทำในสิ่งที่ให้ประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือไม่หรือว่าสุขภาพที่ดีนำไปสู่ในการกระทำที่ไม่สุจริตด้วยความเข้าใจแบบนี้เราก็จะสำนึกตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังถูกทดสอบอยู่เราต้องไม่หลงไหลไปกับโลกนี้เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเรากำลังถูกทดสอบอยู่และในท้ายที่สุดแล้วอัลลอฮ์ผู้ทรงรู้ดีที่สุดว่าบททดสอบไหนเหมาะสมกับเรามากที่สุดเราอาจจะคิดว่าทำไมเราทำงานหนักขนาดนี้อัลลอฮ์ยังไม่ให้ริสกีให้กับเราไม่ทำให้เรารวยบ้างแต่เราก็เพิ่งรู้ไว้ว่าบางทีเวลาเรามีเงินเยอะมากเกินไปนั่นอาจจะเป็นสาเหตุของการทรยศของเราต่ออัลลอฮ์ก็ได้เพิ่งระลึกไว้เสมอว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้มันคือบททดสอบเราจะต้องตั้งสติให้มั่นอยู่เสมอไม่หลงระเริงไปกับมัน อัลลอฮฺวะฟิกุม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jackie Dan แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์